ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Twisted Metal สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปฉากจบภาคที่ 1 และภาคที่ 2 ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนะครับ ใน Twisted Metal ภาคที่ 3 ยังคงมีตัวละครที่โผล่มาจากภาคที่แล้วให้เห็นอยู่บ้าง คนที่ 1 Axel กับรถ Axel หลังจากภาคที่แล้วเขาได้ขอความกล้าจนกระชากแขนตัวเองขาดจากเครื่องพันธนาการติดล้อของพ่อมาได้ แต่มันกลับทำให้เขากลายเป็นคนพิการ ในครั้งนี้ความปรารถนาของเขาคือการได้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรตลอดกาลแต่ดันไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นเครื่องจักรไหนคาลิปโซเลยเปลี่ยนให้เขาเป็นนาฬิกาซะเลย คนที่ 2 มิสเตอร์กริมกับรถมิสเตอร์กริมยมทูตผู้กินดวงวิญญาณแต่วิญญาณของมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถทำให้เขาพอใจได้อีกต่อไป สิ่งที่มิสเตอร์กริมปรารถนาในครั้งนี้จึงเป็นดวงวิญญาณของคาลิปโซเพื่อที่เขาจะได้ทรงพลังมากขึ้นไปอีกขั้น แต่ในภาษาอังกฤษคำว่า sole ที่แปลว่าวิญญาณนั่นไปใกล้เคียงกับคำว่า sole ที่แปลว่าฝ่าเท้าหรือพื้นรองเท้าคาลิปโซเลยเหยียบมิสเตอร์กริมให้เป็นรางวัล คนที่ 3 แกรนนี่เดรดกับรถแฮมเมอร์เฮดหญิงชราผู้เดือดร้อนเพราะการแข่งขัน Twisted Metal ที่วุ่นวายและเสียงดัง ความปรารถนาของเธอจึงเป็นการจบการแข่งขัน Twisted Metal เธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตที่ได้นั่งดูทีวีระหว่างถักสเวตเตอร์ให้กับน้องหมาพิทบูลของเธอได้อย่างมีความสุข คาลิปโซเลยจับยายมัดไว้กับเก้าอี้ให้เธอไม่สามารถเปลี่ยนช่องได้และจับเธอถ่างตาไว้ให้ไม่สามารถเลิกดูทีวีได้ คนที่ 4 เจมี่และบัสโรเบิร์ตกับรถ Outlaw ที่กลับมาสานต่อความปรารถนาที่จะทำลายการแข่งขัน Twisted Metal และสร้างโลกที่การขับขี่ปลอดภัยสำหรับทุกคน แต่เมื่อถนนปลอดภัยแบบ 100% ก็ทำให้ทั้งคู่ตกงานไปด้วย คนที่ 5 มาคัสเคนกับรถโลดคิวชายไร้บ้านผู้ลงแข่งเพราะคิดว่าตัวเองมีสิทธิชนะ ความปรารถนาของเขาคือการหลีกหนีจากโลกที่บิดเบี้ยวไปอยู่ในความเงียบสงบตามลำพังท่ามกลางป่าสน ซึ่งในภาษาอังกฤษต้นสนใช้คำว่า Pines คาลิปโซเลยส่งเขาไปอยู่ในห้องผู้ป่วยเดี่ยวในโรงพยาบาลจิตเวช Whispering Pines ซะแทน คนที่ 6 แลนซ์ไวเดอร์กับรถสเปกเตอร์ที่เป็นนักแสดงเหมือนเคนมาสเตอร์ในภาคที่แล้ว แถมยังขับรถคันเดียวกันแต่ก็เป็นคนละคน ความปรารถนาของเขาคืออยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ขณะที่เปิดทีวีเมื่อไหร่ก็ต้องเห็นหน้าเขา คาลิปโซเลยเอาแลนซ์ไปขังเอาไว้ในทีวี คนที่ 7 บรูซคอกเลนกับรถทัมเปอร์ชาวแก๊งคนเดิมที่ครั้งนี้ปรารถนาจะได้อยู่กับเพื่อนๆตลอดไป ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hang with homie แต่คำว่า hang หมายถึงการแขวนได้ด้วย คาลิปโซเลยเปลี่ยนให้บรูซกลายเป็นเครื่องประดับเอาไว้แขวนหน้ากระจกรถแทน คนที่ 8 กัปตันโรเจอร์สกับรถวอร์ท็อกที่ในภาคที่แล้วคาลิปโซได้มอบร่างกายที่เป็นหนุ่มให้กับเขา แต่ดันไม่ได้ให้ส่วนหัวมาด้วย ความปรารถนาของเขาในครั้งนี้จึงเป็นหัวที่เข้ากับร่างกายที่เขามีอยู่ ซึ่งคาลิปโซก็ให้ตามที่ขอ เพียงแต่ไม่ได้ต่อหัวให้เท่านั้นเอง สำหรับตัวละครใหม่ในภาคที่ 3 จะมีเพียง 4 คนเท่านั้นครับ คนที่ 1 บัสเตอร์คอปกับรถอูเกอร์ คนงานก่อสร้างกรามบึกที่เดิมทีแค่อยากแก้แค้นผู้คนที่เข้าแข่ง Twisted Metal ที่ทำถนนของเขาพัง แต่เมื่อชนะการแข่งขัน ความปรารถนาของเขาคือการอยากให้คนอื่นๆ ได้เห็นมุมที่เป็นเด็กของเขาบ้าง คาลิปโซเลยเปลี่ยนให้บัสเตอร์กลายเป็นเด็กซะเลย คนที่ 2 คลับคิดกับรถคลับคิด เด็กหนุ่มที่อยากปาร์ตี้ยาวตลอดทั้งคืน คาลิปโซได้ส่งเขาไปปาร์ตี้ตลอดทั้งคืนที่อลาสกาที่มีช่วงเวลากลางวันยาวกว่าปกติมาก ซึ่งตามข้อมูลจริงๆ อลาสกาในช่วงหน้าร้อนจะแทบไม่มีเวลากลางคืนเลย ส่วนในหน้าหนาวก็แทบไม่มีกลางวันเลยเช่นกัน คนที่ 3 เดเมียนโคลส์กับรถไฟสตาร์เตอร์ชายผู้ชอบไฟไปที่ไหนก็จุดไฟเผาเขาไปทั่ว ความปรารถนาของเดเมียนคือการได้ปิ้งบาร์บีคิวกับเพื่อนๆ คาลิปโซเลยจัดให้ แต่สิ่งที่โดนปิ้งกลับมีตัวเดเมียนรวมอยู่ด้วย คนที่ 4 แอมเบอร์โรสกับรถ Flower Power สาวน้อยผู้เข้าแข่งเพื่อขัดขวางผู้แข่งคนอื่นๆที่กำลังทำลายโลก ภายหลังความปรารถนาของเธอคือการสร้างโลกที่เต็มไปด้วยดอกไม้ คาลิปโซเลยสร้างโลกที่มีดอกไม้กินคนขนาดใหญ่ให้เธอ สำหรับบอสในภาคนี้จะมีอยู่ 4 คน คนที่ 1 Needles Kane กับรถ Sweet Tooth สามารถกดสูตรเพื่อปลดล็อกตัวละครมาเล่นได้ ความปรารถนาของเขาในภาคนี้คือการได้กินลูกอมและไอติมมากเท่าที่ต้องการ คาลิปโซก็จัดให้ตามนั้น แต่การกินของหวานมากเกินไปก็ทำให้สวีททูธฟันผุด้วย คนที่ 2 มินเนียนกับรถมินเนียน ความปรารถนาของเขาในครั้งนี้คือการได้อยู่ในนรกตลอดไป ซึ่งในภาษาอังกฤษนรกใช้คำว่า Hell คาลิปโซเลยส่งเขาไปอยู่ที่ชุมชนเฮลที่มีอยู่จริงในรัฐมิชิแกน ส่วนบอสอีก 2 คนคือมิสเตอร์แอชกับรถดาร์กไซด์และใครสักคนที่ขับรถพรีมิวอลแต่ 2 คนนี้ไม่สามารถปลดล็อกมาเล่นได้เลยไม่มีเนื้อเรื่องครับ ต่อมาในภาคที่ 4 จะมีความแตกต่างจาก 3 ภาคที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด เพราะคนที่จัดการแข่งในครั้งนี้คือสวีททูธที่ยึดอำนาจของคาลิปโซมาได้ทำให้คาลิปโซถูกเปลี่ยนสถานะจากผู้จัดงานเป็นผู้เข้าแข่งแทน ในภาคนี้เราจะมีรถที่คุ้นตาเพียง 2 คันเท่านั้น คนที่ 1 กัปตันกริม กับรถกัปตันกริม ความปรารถนาของเขาคือการได้ฆ่าสวีทูชในการดวลดาบแล้วชิงวิญญาณของเขา แต่พอถึงการต่อสู้จริง สวีทูชกลับเป็นฝ่ายชนะทำให้นกแก้วของกัปตันกริมถูกฆ่าตาย คนที่ 2 General Warthog กับรถ General Warthog ความปรารถนาของเขาคือการได้เป็นผู้บัญชาการกองทัพแบบดั้งเดิม ที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ สวีทูชเลยให้วอร์ท็อกไปอยู่กับกองทัพของเล่นซะเลย สำหรับผู้เข้าแข่งหน้าใหม่ในภาคนี้จะมีมากถึง 11 คน คนที่ 1 Orbital กับรถ Orbital สายลับชาวอังกฤษที่ถูกส่งไปสืบการทดลองลับ แต่กลับต้องใบหน้าเสียโฉมเพราะกัมมันตรังสีทำให้ถูกขับไล่ออกจากสังคม ความปรารถนาของเขาจึงเป็นการได้กลับไปดูเหมือนทุกๆ คนอีกครั้ง แต่แทนที่สวีทูชจะทำให้ออร์บิทัลกลับมาดูเป็นปกติ เขากลับทำให้ทุกคนใบหน้าเสียโฉมเหมือนออร์บิทัลซะแทน คนที่ 2 คอนเนอร์นาซังกับรถพิซซ่าบอยเด็กส่งพิซซ่าที่รวยที่สุดในอเมริกา ความปรารถนาของเขาคือการได้ครอบครองรถที่เร็วที่สุดในจักรวาล แต่นั่นก็ทำให้รถของเขาบินออกนอกโลกทะลุเข้า black hole ไปเลย คนที่ 3 calypso กับรถ calypso ชายผู้ได้รับพลังจากซาตาน แต่กลับถูกสวีทูชแย่งไปในภาคนี้ ความปรารถนาของเขาจึงเป็นการได้พลังและตำแหน่งของเขาคืน แต่สวีทูชก็ไม่ยอมง่ายๆทำให้เกิดการแย่งแหวนกันขึ้นจนเกิดการระเบิด สุดท้ายเลยกลายเป็นเด็กที่ไหนก็ไม่รู้เป็นคนได้แหวนวงนี้ไป คนที่ 4 ควอโตร กับรถควอโตร นักล่าค่าหัวผู้ต้องการกำจัดทุกคนที่เป็นภัยต่อมนุษยชาติ ซึ่งก็รวมไปถึงคาลิปโซ ซอมบี้ กริม และสวีทูชด้วยทำให้กลุ่มของสวีทูชถูกตำรวจอวกาศจับไป คนที่ 5 Goggle Eyes กับรถ Goggle Eyes ชายผู้เกลียดแมลง ความปรารถนาของเขาจึงเป็นการจับแมลงทั้งหมด เพื่อจะได้กำจัดพวกมันซะ สวีทูชเลยเอาแมลงทั้งหมดมาอยู่ในตัวของ Goggle Eyes ซะแทน คนที่ 6 ซานิต้าคอร์เบตกับรถมิเตอร์เมดแม่บ้านสาวสุดเซ็กซี่ผู้อยากทำลายความสงบสุขของคนอื่น ความปรารถนาของเธอคือการให้สวีทูชไปทำงานรับใช้สังคม และกับการลบความผิดเก่าที่เคยทำเอาไว้ทำให้สวีทูชต้องไปเข้าฟังอบรมการขับขี่อย่างปลอดภัย คนที่ 7 ไมโครบลัสกับรถไมโครบลัสชายตัวเล็กผู้ปรารถนาจะตัวสูงเสียดฟ้าจนผู้คนต้องยำเกรงเขา ซึ่งสวีทูชก็ให้ตามที่ขอ ไมโครบลัสได้ตัวใหญ่กว่าตึกจริงๆ แต่เขากลายเป็นรูปปั้น คนที่ 8 Trash Man กับรถ Trash Man ชายผู้คลั่งไคล้ขยะและแมลงสาบ ความปรารถนาของเขาจึงเป็นการทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยขยะที่ตัวเขาและแมลงสาบจะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข สวีทูชเลยทำให้ Trash Man ได้อยู่ท่ามกลางกองขยะ โดยการย่อส่วนเขาเอาไว้ในถังขยะนั่นเอง คนที่ 9 ลาฟและเม็กกับรถ The Joneses คู่สามีภรรยาที่พาลูกๆมาร่วมแข่งงาน Twisted Metal เพื่อสานความสัมพันธ์ในครอบครัว ความปรารถนาของพวกเขาคือรถเทรลเลอร์คันใหม่ที่มีสวีทูชมาขับรถให้ แต่สวีทูชทนครอบครัวนี้ไม่ได้เลยขับรถแหกโค้งลงหน้าผาไปเลย คนที่ 10 เดนิส เพทูเนีย แฟรนเดอร์ส กับรถ Drag Queen ตัวละครนี้ประวัติไม่ชัดเจน เพราะในฉากจบดันไม่ได้พูดภาษาคน แต่ในตอนจบความปรารถนาของเขาน่าจะเป็นการได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลก และดูเหมือนว่าสวีทูชจะไม่ได้แกล้งอะไรเขาอีกด้วย และคนที่ 11 ล็อบซอมบี้กับรถมิสเตอร์ซอมบี้นักดนตรีเฮฟวี่เมทัลผู้ปรารถนาให้ทุกคนบนโลกได้ยินเสียงคร่ำครวญของวิญญาณคนตาย ซึ่งคนที่ให้เสียงตัวละครนี้ก็คือล็อบซอมบี้เอง และในฉากจบยังเป็นภาพการเล่นดนตรีของเขาอีกด้วย สำหรับบอสในภาคนี้มีมากถึง 9 คน แต่มีเพียง 3 คนเท่านั้นที่เราระบุตัวคนขับได้ นั่นคือ Axel กับรถ Super Axel มินเนียนกับรถมินเนียน และ Needles Kane กับรถสวีทูชแต่พวกเขาไม่มีเนื้อเรื่องทำให้ในฉากจบมีบอกแค่ว่าพวกเขามีสิทธิ์จะขอพรได้ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าขออะไร และเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ